มัน กำลังกินสมองปลาพวกนั้นเหรอ ฉันจะกินไอ้พวกนั้นได้จริงๆเหรอ ก็ลองดูสิ อะ ฉันจะไปกินมันได้ยังไงล่ะ ในเมื่อมันหนีจากปากไปได้แบบนี้ เห็นได้ชัดว่ามัน ไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตในบ่อน้ำตื้นนี้ หรือว่ามันคือสิ่งทั่วไปที่อยู่ในน้ำลึก หืม ภายนอกเขตน้ำตื้นนี้อาจจะดูปลอดภัยและเงียบ สงบ แต่จริงๆแล้วเรากำลังต้องสู้ เพื่อเอาชีวิตรอด เป็นอะไรไป ยังคิดมากเกี่ยวกับเจ้านั่นเหรอ จริงด้วย จะมัวเสียเวลาไม่ได้แล้ว ฉันต้องรีบเลเวลอัพและไปจากที่นี่ แดกแม่ง มันเหมือนกับ พวกเขาทั้งหมด ถูกฆ่าตายด้วยปลาโลก คิดว่าพวกเราโง่หรือไง ผมพูดจริงๆนะ มันเจาะเข้าไปใน คอของเขาแล้วก็มุดเข้าไปข้างใน ใจเย็นๆก่อนครับ ผมตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก เลยไม่กล้าแจ้งตำรวจ แล้วที่ว่าพวกเขานี่ ที่ฉันเห็นมีแค่ ศพเดียวเองนะ แล้วคนที่เหลือล่ะ ไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้ ผมบอกแล้วไงว่าปลานั่นฆ่าพวกเขา ผมบอกพวกเขาแล้วว่าอย่าเอาพวกมันกลับมา พวกเขาก็ไม่ยอมฟัง อย่างเข้าไป พวกเรายังไม่ได้ตรวจสอบ ข้างในเลย จบแล้ว จบสิ้นแล้ว ติดต่อทีมมังกรซะ ดูเหมือนเรื่องนี้จะต้องให้พวกเขาจัดการ เป็นแค่ปลาเปล่าๆ คุณไปเอาไข่ของพวกมันมาจากที่ไหน ตรงชายฝั่งในเขตหวงห้ามครับ เข้าใจแล้ว แล้วร่างที่หายไปล่ะ ครับ ผมพบร่องรอยของเลือด มุ่งหน้าไปที่แม่น้ำใกล้ๆครับ ดูเหมือนว่าสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ เมื่อวานจะถูกเจ้าพวกนี้เข้าไป หลบอยู่ในร่างของมัน เพราะงั้นร่างของมันจึงเต็มไป ด้วยไข่ คุณเจ้า ตอนนี้ฉันได้รับข่าวใหม่มา มีโอกาสที่รังไหนมิวแทนที่เรากำลังตามหา จะแพร่กระจายเข้าไปในเมืองแล้วส่งทีมออกค้นหาด่วนเลยนะคะ ช่วยพาฉันไปที่แม่น้ำนั้นหน่อยค่ะ เขตน้ำตื้น เสร็จสักที มีของให้กินเยอะแยะ ทำไมกินปลาซักเกอร์ล่ะ เธอไม่รู้ซะแล้ว ปลาซักเกอร์น่ะ ตัวทำลายระบบนิเวศเลย ตอนนี้ฉันได้จัดการผู้ที่จะเป็นภัยคุกคามต่อเขตน้ำตื้นนี่แล้ว ตอนนี้ฉันได้กำจัดไปหมดแล้ว ส่วนปลาท้องถิ่นที่เหลือไม่ได้ให้อะไรกับฉันเลย คะแนนนิวัฒการ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบทับหนึ่งพัน ท่านได้ทำเงื่อนไขการวิวัฒนาการครบแล้ว ต้องการวิวัฒนาการเลยหรือไม่ หืม หืม ดูเหมือนจะยกระดับได้อีกแล้ว ไม่เลว ไม่เลว ดูครั้งที่เปลี่ยนร่าง ฉันจะได้สกินใหม่มาตลอด แต่ไอ้นี่มันคืออะไร ที่อยู่อาศัยอันเป็นมงคล ฉันคงเป็นปลาคาร์ฟนำโชคสินะ แล้วผลกระทบแบบไหนที่ส่งผลต่อโชคของฉัน ตึง เคสอัปเดต เคสทั่วไป กลืนกินหนึ่งร้อยปลาซักเกอร์ สามสิบสองทับร้อย รางวัลเพิ่มความคมของฟัน เคสท้าทาย กลืนกิน สิบสัตว์กลายพันธุ์ รางวัลกล่องสีน้ำเงิน จากที่เห็นนี่ เคสคงจะเปลี่ยนใหม่ทุกวันสินะ แต่ให้กินสิบมิวแทนนี่ พนันได้เลยว่ามีพวกกลายพันธุ์เยอะแน่ๆในบ่อนี้ ปลาโลบความจะอยู่ในทะเลแท้ๆ แล้วทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ หึ มีใครบางคนตั้งใจลักลอบนำสัตว์กลายพันธุ์เข้ามาในบ่อนี้ ชัวร์ หรือว่าพวกมันผสมกับปลาซักเกอร์ก่อนหน้านี้ คิดไปก็เสียเวลาเปล่า เพิ่มเลเวลต่อดีกว่า โลฟกินคลาว เลเวลเจ็ด เผ่าพันธุ์ปลาคราฟดำ ร่างกายยาว หนึ่งจุดสาม เมตร หนัก หกสิบห้า กิโลกรัม พลังต่อสู้ เจ็ดจุดเจ็ด ทักษะ ฟาดหางทรงพลัง เกาะเกร็ดแข็ง กัดรุนแรง พรางตัว พลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่อาศัยเป็นมังกร เลเวลสาม ติดตัว คะแนนวิวัฒนาการ หกร้อยแปดสิบทับสองพัน ที่อยู่อาศัย เป็นมังกรเลเวลสามติดตัว เพิ่มโอกาสวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบริเวณใกล้เคียง พรางตัวเมื่ออยู่นิ่งๆ ร่างกายจะปรับตัวให้เข้ากับสีบริเวณโดยรอบ สกินใหม่นี่มัน อย่างกับฉันเป็นกิ้งก่าเลยนี่ จริงด้วย เหมือนว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ก็เลเวลเพิ่มเหมือนกัน จากประโยชน์ที่ว่าสิ่งมีชีวิตบริเวณใกล้เคียง แต่มันไม่ได้บอกอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราเลย ฉันเป็นคนปรับให้คนอื่นสินะ อ้าว แม่จ๋าดูสิ ปลาเต็มเลย ไว้ค่อยมาใหม่นะจ๊ะ ที่นี่เขาประกาศปิดแล้วจ้ะ ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องช่วยออกไปจากที่นี่ด่วน ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องช่วยออกไปจากที่นี่ด่วน เอียงละนี่ จากที่ดูแล้ว เหมือนว่ามันกำลังมองหาอะไรสักอย่าง หรือว่าจะเป็น ตรวจพบการตอบสนองจากสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ อืม แจ้งเตือน แจ้งเตือน คุณถูกตรวจพบ